สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไต้หวันเมืองไทเปนะคะ ก็มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกู้กงนะคะ หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บทรัพย์สมบัติของมาจากประเทศจีนจำนวนมากนะคะ บอกว่าติดอันดับหนึ่งในห้าของพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลก
ฮะ
บอกว่าของหลักๆเนี่ยจากพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งเนี่ยถูกขนย้ายมาที่นี่จำนวนมาก มีมากกว่า หกหมื่น ชิ้น
ฮะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลย เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
ก็เนี่ยค่ะอยากให้ดูวิวสวยค่ะอยู่รอบๆเป็นภูเขา
ครับ
นะคะ แล้วก็อากาศกำลังดีเลยวันนี้
ฮะ
แต่เพื่อนๆเยอะไปหน่อยเพื่อนมา
อันนี้เพื่อนเพื่อน
ต่างชาติ <laughs>
ใช่ จริงๆก็คือเพื่อนเพื่อนชาวจีนแหละครับคงมาดูทรัพย์สมบัติเดิมอะครับคิดว่าจากเมแลนด์มาเยอะเลยครับอ่าพิพิธภัณฑ์นี้ก็เดินทางวิธีเดินทางมาไงนะครับคุณน้อง
ง่ายมาก การเดินทางเที่ยวไต้หวันนี่สะดวกค่ะนั่งรถใต้ดินค่ะ
ครับ
นั่งรถใต้ดินมาแล้วก็มาต่อรถเมล์ซึ่งก็สะดวกมากเพราะเขาใช้บัตร
ฮะ
Easy Card ใบเดียวเลย
ฮะ
ซื้อแล้วก็เติมเงินได้เลย
วิธีการไปเที่ยว ใช่
แล้วก็มาถึงจอดข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เลย
ฮะ
ค่อนข้างสะดวก ค่าเข้าก็ สองร้อยห้าสิบ อะไรอะดอลลาร์ไต้หวันค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อ่าไต้หวันดอลลาร์ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะประมาณแพงกว่าหน่อยเออ
คูณหนึ่งจุดสองสองค่ะ ใช่
จริงๆไม่ถึงหรอกแต่ว่าเราแลกแล้วแพงมาหน่อย <laughs> ก็เนี่ยครับ
<laughs>
แต่น่าเที่ยวครับน่าเที่ยวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรครับเดี๋ยว
ถ่ายไม่ได้ข้างใน <chuckles>
ถ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวแอบถ่าย
แต่แต่ที่สำคัญต้องเนี่ยแหละว่าต้องเช่าไอ้ Audio Guide เนี่ยแหละ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าความรู้พื้นฐานประวัติศาสตร์เราก็น้อย
ครับ ยกเว้นว่า เอ่อเพื่อนๆที่มาเที่ยวเก่งภาษาจีนฟังภาษาจีนกลางออกก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่งั้นก็ต้องนี้แหละครับ
สวย
โอเคลุยจ้ะ
ก็หลังจากเดินมาแล้ว สาม ชั่วโมงครึ่ง เมื่อยสุดๆ ไม่ได้พักเลย ก็ museum ที่นี้ก็มีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ก็จะมีหลักๆก็จะมีหยกเยอะเป็นพิเศษ มีภาพวาด แล้วก็มี porcelain นะคะ
ครับ
ซึ่งตัวไฮไลท์ของที่นี่ที่ทุกคนจะต้องวิ่งไปดูกันก็เป็นหยก หยกเป็นรูปหมูสามชั้นมีหนังหมู
ไปดูนะ
มีมันหมู แล้วก็อีกอันเป็นหยกเป็นรูป เอ่อ กะหล่ำเนาะ
กะหล่ำนะฮะกะหล่ำแล้วก็มีตั๊กเอ่อมีตั๊กแตนข้างบนนะฮะใช่
ค่ะเหมือนผักกาดขาวค่ะ เป็นสองสี ใช่ เป็นสองสี มีสีขาวกับสีเขียวซึ่งดูอ่อนช้อยนิ่มนวลเหมือนใบผักมากเลย
ครับ ครับ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่คิวยาวมาก แล้วก็ทัวร์เพื่อน เพื่อนๆมาเต็มขนาดนี้ต้องแย่งชิงกันเหนื่อย
<chuckles> เนี่ยครับ นี่ดูตอนนี้เท่าไหร่เกือบบ่ายสามนะครับในนี้คนยังแน่นหนาแน่นพิเศษนะครับแน่นมาก
แน่นมาก แล้วก็เป็น เป็น museum ที่เสียงดังที่สุดในโลก <chuckles> ทุกคน่ต้องพูด
ใช
แล้วก็มีไกด์ทัวร์คอยอธิบายค่ะ
ฮะ ก็ต้องมีพนักงานคอยชูป้ายตลอดว่าห้ามพูดแล้วก็ห้ามถ่ายภาพพอดีเราถ่ายข้างในไม่ได้นะครับก็นี่แหละครับแต่ว่าเป็นที่พูดจริงๆว่าเป็นที่ที่ค
<chuckles> ขอุงเยอะ
้มค่ามากนะครับคุ้มค่ามากคุ้ม
ของเยอะคุ้มคุ้มแต่ไม่รู้จะแนะนำว่าให้มาตอนไหนถึงจะมีเวลาสงบสุขที่ค่อยๆศึกษา
ใน ผมว่ามาเช้าตรู่เลยอะนะมาเช้าสุดเลยนะครับ
เปิดแปดโมงครึ่งเนาะ
ใช่ลุยเลยเจ๋งมาก
เหนื่อยมากไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
ได้ครับ <chuckles> หมูสามชั้นไหมครับ
<laughs>
<chuckles>
Let's go.